จากสถานการณ์ฝนตกในขณะนี้ ทางจังหวัดนราธิวาสเองเขาก็เตรียมความพร้อมครับโดยสำนักงานชลประทานที่ 17 นราธิวาส มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะฮะทั้งระบบสูบน้ำธรรมดาระบบไฮดรอลิกนะฮะขนาด 24 นิ้วเนี่ย2เครื่อง เครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ 14 นิ้วอีก 2 เครื่องบริเวณท่อระบายน้ำปลายคลองลานนะฮะที่บ้านใหญ่ตำบลพร่อนอำเภอตากใบก็จะได้ช่วยเร่งระบายน้ำหรือว่าพร่องน้ำนะครับให้ไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนัก เมื่อวานเองทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ที่จุดดังกล่าวก็บอกแบบนี้ครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำที่นราธิวาสยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้นะฮะแล้วก็ยังไม่ได้มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกต่อเนื่องไปฟังเสียงท่านผู้ว่านราธิวาสกันหน่อยครับ
ก็ถือว่ายังอยู่ในภาวะที่เรา ดูแลได้อยู่ แล้วก็สอบถามปลัดอาวุโสตอนนี้ก็ในพื้นที่ของ ตากใบเองก็ยังไม่มีผลกระทบ แต่การที่เราพร่องน้ำไว้อย่างนี้เนี่ยก็ได้รับรายงานจากท่านผอ.โครงการชลประทานที่ 17 เนี่ยก็เพื่อที่ว่าไม่ให้น้ำจากคลองเนี่ยมันปลัดลงไปในที่นา ซึ่งถ้าปลัดลงไปที่นาเนี่ยมันก็จะทำให้ประชาชนเดือดร้อน แล้วก็การที่จะดึงน้ำในลักษณะนี้น้ำมันก็จะไม่ลงละน้ำมันจะค้างอยู่บนพื้นที่ แต่ถ้าทำลักษณะนี้คือเท่ากับพร่องน้ำเตรียมรองรับน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจากการดู ที่ อุตุนิยมวิทยารายงานมาฝนก็อยู่ที่ประมาณ100 กว่ามิลเศษในบางพื้นที่ ซึ่งถือว่าในพื้นที่เรา ไม่ส่งผลกระทบครับ
นอกจากไปดูณจุดนี้ครับท่านผู้ว่านราเนี่ยยังได้ลงพื้นที่ไปที่เขื่อนชลประทานบ้านมูโนะตำบลมูโนะนะครับไปติดตามการก่อสร้างโครงการปรับปรุงผนังกั้นน้ำแม่น้ำโกลกและก็เตรียมความพร้อมในจุดที่ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างซึ่งอาจจะทำให้น้ำเนี่ยล้นด้วยการเสริมกระสอบทรายหรือว่าบิ๊กแบ็กกั้นน้ำเตรียมพร้อมไว้ด้วยแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ไว้4เครื่องนะครับเพื่อเร่งระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมขังและก็น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับ
คุณผู้ชม